สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวสอนครับผม อยู่กับช่องหลอยเมียมาครับผม วันนี้บ่าวสอนก็จะพามาเบิ่ง นี่ครับผม ติดตามรับชมเลยครับ นี่ครับผม บ่อพักปูครับผม <laughs> เจิญบ่อเลี้ยงกะบ่ทันได้เนาะครับเนาะ เป็นบ่อพักครับผม พักไว้ขายหน้าแล้งครับผม เป็นบ่อพักปูครับผม ขังปู มันก็น่าเกลียดครับผม เรียกว่าบ่อพักเดี๋ยวก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เก็บปูไว้ขายหน้าแล้งครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ย้อนแสง เป็นการทดลองไปในตัวเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นปูนาธรรมชาติครับผม นี่ครับ บ่าวสอนก็ได้จับเขียดมาปล่อยนำครับ เห็นเป็นธรรมชาติโดยสมบูรณ์แบบครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ปูครับผม นี่ก็ได้เอาผักพายครับผม หรือผักกันจองครับผม มาปลูกพร้อมครับ ตอนนี้ปูเอาไปกินนะครับ ต้นหนึ่งครับผม เหลือแต่กระถางเปล่า บ่าวสอนก็จะได้หามาปลูกอีกครับ นี่ครับผม เป็นการทดลองนะครับพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่าวสอนก็จะได้กำลังทำไอ้น้ำสปริงเกอร์ครับผม พลังงานแสงอาทิตย์อยู่ครับ แต่บ่ทันสำเร็จครับผม นี่ครับ ขาดของอีกนิดหน่อยครับผม นี่ครับ ในบ่อนี้ก็มี นี่ครับ เขียดครับผม เขียดตะโม่ นี่มีกบ ปล่อยกบนำครับ บ่อบ่าวสอนใส่เป็นโอ่งครับผม พอดีเห็นโอ่งแตกครับผม ก็เลยทำการตัดเลขทดลอง ทดลอง ทดลอง บ่รู้ว่ามันจะได้ผลบ่เนาะครับเนาะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับผม ถ้ามีน้ำแล้ว เหมือนอ้างอิงมันฝนตก ถ้าออกลูกแล้วบ่าวสอนก็จะอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็จะบ่ได้ไปหาพันธุ์ปูยากครับผม จับมาจากไฮ่จากนาเฮานี่แหละ มาปล่อย มาเก็บไว้ ทีนี้บ่าวสอนก็จะเก็บไว้ เอาไว้ขายหน้าแล้งครับผม หน้าแล้งแพงครับ หน้าแล้งปูแพงครับผม หายากครับ นี่ครับผม ในบ่อนี้บ่าวสอนก็ได้ปล่อยอึ่งไปแล้วครับผม ที่แรกว่าจะเลี้ยงอึ่งครับผม อึ่งก็ได้ปล่อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในดินมั้งครับ นี่ครับผม ฝั่งข้างนอกก็จะเป็น นี่ครับ กันไก่ครับพี่น้อง อ้อมไว้กันไก่ครับ ไก่หลายเลี้ยงในบ้านครับ นี่ครับผม บ่อโดยรอบครับผม ถ้าได้ผลอาจจะใส่กระเบื้องเป็นรอบนอกแล้วครับ ตอนนี้แค่ทดลองครับผม นี่ครับ เป็นการทดลองครับผม <laughs> เขียดตัวนี้โผล่หัวครับผม <laughs> ถ้าพี่น้องท่านใดพอมีความรู้ทางนี้ก็แนะนำกันได้เด้อครับเนาะ แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้กันครับ นี่ครับผม บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนพี่น้อง เว้าไว้ติดๆขัดๆแหน่เนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยครับผม โดนอีหลีครับผม บ่ได้เฮ็ดคลิป ยากงานครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ผัก ปูยังบ่กินอาหารครับผม ปูกินผัก <laughs> ในบ่อนี่บ่าวสอนก็ปล่อยปลาหางนกยูงพร้อมครับ กันยุงลายเนาะครับผมเนาะ นี่เนาะครับ ปลาหางนกยูงครับ รับรองยุงมาไข่บ่ได้แท้แน่นอนครับผม ถ้ามีน้ำสปริงเกอร์ก็ แดดออกก็เฮ็ดงานนะครับเนาะ น้ำครับ อาจจะชุ่มชื้นกว่านี้ครับผม ตอนนี้บ่อบ่ทัน 100% ครับ บ่าวสอนจะเฮ็ดแบบสปริงเกอร์พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ใส่ปั๊มน้อยๆ ดึงน้ำจากอ่างนี่แหละครับ ขึ้นมาเฮ็ดฝนเทียม อยากได้แมงดามาปล่อยพร้อมครับผม บ่รู้ว่าจะเวิร์กบ่ครับ ผม พี่น้องท่านใดมีความรู้ก็แนะนำบ่าวสอนได้เด้อครับเนาะ จะได้มาปรับปรุงครับผม นี่ก็มือใหม่คือกันครับผม ทดลองไว้ซื่อครับ เพื่อได้ผลครับ ครับผม ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวเนาะครับเนาะ ฝนก็จะเบิดแล้วครับ หนาวก็กำลังจะมา บ่าวสอนก็จะไปหาจับปูครับผม มาปล่อยอีกครับผม ครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทำการจับปูครับพี่น้อง มาปล่อยใส่บ่ออีกนะครับเนาะ ความรู้บ่าวสอนก็บ่ทันหลายครับผม เรื่องเลี้ยงปูครับผม นี่แค่การทดลองครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะได้ผลบ่ครับ ถ้าปูออกลูกก็โอเคครับผม นี่คือกำไรของเราครับผม แต่บ่าวสอนก็แค่จะมาปล่อยไว้ขายหน้าแล้งนะครับเนาะ หน้าแล้งปูหายากครับผม แพงพร้อมครับ แถวบ้านบ่าวสอนครับ ผักนี่เราก็เก็บไปแจ่วตำบักหุ่งได้พร้อมครับผม ก็คือบ่มีเสียประโยชน์ครับผม จั่งใดเราก็ได้มีผักไว้กินคือเก่าครับผม ก็อยากศึกษาเรื่องปูอีกครับผม เพื่อพี่น้องจะได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ นี่คือปูนาโดยแท้พร้อมครับผม ปูนาโดยธรรมชาติครับผม นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบบ่อครับผม เสียงก็รบกวนหลายอยู่ดอกครับ อยู่ในบ้านนะครับเนาะ เขียดบ่าวสอนก็เลี้ยงไว้ครับผม เขียดก็จับมาปล่อยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนก็สิลงมาครับ พายุเข้าลูกสุดท้ายมั้งครับนี่ ปูก็พอจับได้ครับช่วงนี้ครับ พี่น้องเขากำลังจะเกี่ยวครับ นี่ครับ เพิ่นเริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย ลงไปแล้ว พออากาศเย็นเพิ่นก็จะขึ้นมาครับผม ครับ เขียดครับผม บ่รู้ว่าในบ่อนี่อึ่งจะรอดจักตัวครับผม เดี๋ยวทำการปล่อยอึ่งไปหลายเติบกันครับผม นี่ครับ ฝนกำลังจะมาอีกแล้วครับ ถ้ามีสปริงเกอร์น้ำหด คือจะเวิร์กกว่านี้ครับผม นี่ครับผม บ่อชุ่มชื้นอยู่นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็อาศัยฝนอยู่ครับ ฝนยังตกอยู่ เป็นแนวทางนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับผม แนะนำมาได้เลยครับเนาะ ใส่เหงื่อหยังให้ปูครับผม ให้เขียด บ่าวสอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเนาะ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวสอนครับผม กดซับสไครบ์ครั้งหนึ่งก็มีแฮงแล้วครับผม มีแฮง ถือว่าพี่น้องให้เป็นกำลังใจครับผม นี่ครับผม บ่าวสอนก็ขอฝากคลิปนำนี้นะครับเด้อ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ